นี่ครับเห็นชัดเลย กล้วยอิสราเอลไปยังคือต้องใส่ไม้ค้ำครับ พี่น้องเห็นเสานี่บ่ เสาขึ้นไปสลิงไปฟังพุ่นสลิงไปฟังพุ่นอยู่ข้างบนครับทุกต้นเลยพี่น้องทุกต้นเลยดึงไว้ดึงไว้ทุกอันอันนี้ก็ดึงไว้ครับ มีปีมีเขี้ยออกมาแล้วเรียบร้อย นี่ครับมัดเชือกไว้ มัดเชือกไว้แล้วดึงไปคนโอ้ใส่สลิงข้างบนครับที่เร็วครับ อยู่นี่ต้องใส่ผ้าสแลมข้างบนครับเนื่องจากว่ามันล่มครับพี่น้อง ล่มจะทำให้ใบกล้วยเสียหายนะครับ กล้วยกับมักน้ำเขาก็ปลูกส่วนมากผู้ใด อิสราเอลให้จ้างใดปลูกกล้วยเพิ่นก็จะมีแหล่งน้ำครับใกล้ๆครับ พี่น้องจะเห็นเลยครับแต่ละต้นแต่ละหลุมแต่ละเงาจะมีสามต้นครับ พอมีสามต้นแล้วก็จะมีสามเครือนะครับอาทิตย์นี้ตัดเครือนี้อาทิตย์หน้าตัดเครือนั่นอาทิตย์นี้ตัดเครือนี้อย่างนี้นะครับจะเป็นไปแบบนั้นนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง หลังจาก ได้มาเล่นกับทีมงานปลากล้วยเพิ่นนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ตัดกล้วยอยู่ในป่านี่ครับป่าที่เป็นเพิ่นป่าเก่าเนาะฟังนี่ครับ ส่วนผมจะ พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งป่าใหม่นะครับ หลังจากพี่น้องได้เบิ่งคลิปการตัดกล้วยป่าเก่าไปแล้วนะครับ เป็นไงพี่น้องครับกล้วยใหญ่กล้วยหนักกล้วยตั้งตามพี่น้องเรื่องเห็นเป็นไงครับ ดีป่ะครับ <laughs> นะครับ อันนี้ป่าใหม่ครับแต่ผมจะไปเข้าหัวแปลงทั้งพูนครับจะเดินเข้าไปข้างในเบิ่งนะครับปลูกใหม่ๆครับกล้วยประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับประมาณนี้แหละ ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดเดือนครับพี่น้องผมมาทายตอนอายุสองเดือนนะครับผมมาทายแปลงนี้ตอนอายุสองเดือนใหญ่แล้ว นะครับ นี่ครับสองเดือนอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ครับสองเดือนนะครับ นะครับสองเดือน ต้นงามๆสวยๆแบบกำลังสวยกำลังงามครับสองเดือนกว่านี่ครับเป็นยังไงครับพี่น้อง นะครับนี่แหละครับคือสองเดือนจากผมมาทายจากคลิปก้อนๆนะครับ บัดนี้ตอนนี้ผ่านไปห้าเดือนแล้วครับนี่ เริ่มออกปีเริ่มยังแล้วล่ะครับนี่เพิ่นว่าเพิ่นว่าห้าเดือนก็จะเป็นเจ็ดเดือนนะครับณตอนนี้อายุเจ็ดเดือนครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งข้างในครับ ครับมาข้างหน้าแล้วครับนี่ครับแปลงที่พี่น้องเบิ่งคลิปก้อนหน้านั้นครับนี่แปลงที่เพิ่นตัดแปลงนั่นแหละครับ ปัดนี้กับแปลงนี้ยาวเลยครับเพิ่นสิเปิดทางเขาแต่ข้างหน้าครับด้านข้างเพิ่นมาเปิดผมเลยต้องเดินมาพี่ นะครับ เดินมาพี่ละ พุ่นนะพี่น้องเฮาอยู่พุ่นครับ นะครับกำลังตัดอยู่พุ่น นี่ครับเขามาเบิ่งข้างในกันน้ำกันครับพี่น้อง เป็นจังได้ครับดูดีปะ นะครับเดี๋ยวจะพาเปิดเบิ้งของเพื่อนได้ป่ะครับนี่ แท่งปีแท่งเขี้ยมากเลยครับนี่ ปึ๊บอู้นี่ครับนี่เอา เดี๋ยวพี่น้องงามบ่ครับ นะครับ ผมบ่รู้ว่าเจ็ดเดือนแท้บ่เด้อครับเพิ่นก็วางสั่นเนาะเพิ่นว่าเจ็ดเดือนครับนี่ ครับตอนปลูกตอนปลูกใหม่เนี่ยคือสองเดือน ต้นหนึ่งนะครับเงาหนึ่งหลุมหนึ่งจะมีสามต้นครับพี่น้อง หนึ่งต้น สองต้น สามต้น ริบบิ้นสีเหลืองครับริบบิ้นสีเหลือง ริบบิ้นสีดำครับเนี่ย ริบบิ้นสีดำต้นนั้น เป็นยังไงครับผมบรูเด้อผมจะเบิ้งต้นอื่นน้ำ ริบบิ้นสีเหลืองที่ผมน่าจะต้นนี้มันออกปีพร้อมกันครับเวลาเขามาตัดเขาจะตัดริบบิ้นสีเหลืองก่อน ต้นนี้กับสีเหลืองกันครับนี่พี่น้องสีเหลืองกันนะครับ นี่น่าจะตัดเบิ้งยังสั้นครับนะครับ เพราะต้นอื่นสีดำสีหยังสินะครับผมก็ไม่รู้ว่าณตอนนี้สีดำหรือสีเหลืองก่อนนะครับแต่ว่าการที่เพิ่นจะมาตัดเพิ่นจะตัด พร้อมกันครับริบบิ้นสีครับนะครับเพิ่นสีรูดครับทีมงานปลากล้วยเป็นสีรู อันนี้สีดำครับนี่เชือกสีดำมัดไว้ ต้นนี้ก็เชือกสีดำมัดไว้ ต้นนี้เชือกสีเหลืองครับ มัดไว้นี่ครับบ่รู้ว่าสิตัดสีใดก่อนได้พี่น้อง นะครับ ผมจะเบิ่งครับอันนี้สีดำ โอ้สีดำยังหน่อยกว่าอยู่ครับเพราะว่าสีตาสีเหลืองแหละครับก่อนนะครับสีเหลืองสีใหญ่กว่าครับ นี่ครับ สีริบบิ้นสีริบบิ้นสีไผ่มันประจำไปนะครับตอนนี้เพิ่นสามต้นครับพี่น้อง กล้วยหนึ่งหลุมมีสามต้นมีสามสายยางครับ มีสามสายยาง ต้นหนึ่งนะครับเอาพี่ครับทั้งพี่ดีกว่าท่อนแดด ต้นหนึ่งครับมีหนึ่งลูก ต้นนี้ก็มีหนึ่งลูกนะครับ ต้นนี้ก็มีหนึ่งลูกครับ ต้นนั้นเดี๋ยวมาตัดทิ้งครับนะครับเห็นบ่ นะครับจะมีต้นละลูกต้นละลูกหลังจากแท่งปีเรียบร้อยจะตรงจงไว้หนึ่งลูกครับมีเขี้ยเรียบร้อยจะตรงจะเหลือไว้ครับ จะเหลือไปหนึ่งลูกหนึ่งลูกครับนี่เห็นพี่น้อง เงาหนึ่งมีสามต้นเลยครับ แล้วนี่นี่ครับเห็นชัดเลย กล้วยอิสราเอลไปยังคือต้องใส่ไม้ค้ำครับ พี่น้องเห็นเสานี่บ่ เสาขึ้นไปสลิงไปฟังพุ่นสลิงไปฟังพุ่นอยู่ข้างบนครับทุกทุก ไม่รู้ว่าทุกเม็ดนี่แถวนี้ครับนี่ แถวนี้ก็มีสลิงมีเสาแบบนี้ครับไปพุ่นนะครับ แล้วก็ไปทางซ้ายขวานี่มีหมดครับแถวนี้สลิงก็สิเอออันลวดทางเสาเหล็กนะ พี่น้องทางเหล็กเสาเหล็กไปพุ่นมาเลยครับพุ่นเงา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 ไปพุ่นเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็มีนี่นึง ไม่รู้ใส่อีกครับจักเมตรครับต้องหาผมจะหามึงครับอีกเสาหนึ่งอยู่ใส่ นะครับ อันนี้แถวหนึ่งเนี่ยเงาเดี๋ยวเสาเสาสลิงเงาเลยครับนี่เสาเงาไปเลยพุ่นเสาเหล็กโอ้นะครับเพื่อจะขึงสลิงข้างบน เพื่อจะขึงสลิงข้างบนเพื่อจะยั้งครับนี่นี่นี่พี่น้อง แท่งปีมีเครื่องออกมาแล้วเรียบร้อยนี่ครับมัดไว้นะครับเพิ่นมัดไว้ เพิ่นมัดไว้เพื่อจะบ่ต้องค้ำเพิ่นมัดไว้แล้วดึงใส่สลิงข้างบนเลยครับ นั่นครับ ดึงเสือกไปมัดใส่สลิงข้างบนเลยนะครับ มีสลิงนี่อันนี้ก็ดึงลงมานี่ครับนี่ นี่ดึงลงมามัดไว้นี่ครับนี่ นี่ ดึงไว้นี่ครับมันจะหลบมากๆก็ดึงเสือกดึงไว้นี่ครับ ทุกต้นเลยพี่น้องทุกต้นเลยดึงไว้ดึงไว้ทุกอันอันนี้ก็ดึงไว้ครับ มีปีมีเขี้ยออกมาแล้วเรียบร้อย นี่ครับมัดเสือกไว้ มัดเสือกไว้แล้วดึงไปคนโอ้ใช้สลิงข้างบนครับ หลังจากสลิงต้นนี้ครับเสาต้นนี้นี่ เสาปูนต้นนี้เดี๋ยวผมสิย่างผมจะเดินไปครับ ผมต้องไปเดินนอกแปลงพี่น้องช่างจะเห็นข้างนอกเป็นนี่เสานี้ครับเสานี้เมื่อกี้ผมแปลงนี่เนาะมันจะย่าวไปสุดแปลงฟังคุณครับ นี่พี่น้องไปเบื้อง ขอบข้างๆแปลงน้ำกัน นะครับ นี่ครับเสาอยู่นี่นี่ครับนี่ นี่เสาเสาสลิงเสาเหล็กนี่ครับนี่หนึ่งครับ มันจะได้หนึ่งกอ สองกอ สามกอ สี่กอครับ ต่อกล้วยสี่กอ พี่น้องก็คิดว่าประมาณจักเมตรครับในสายตาผมประมาณสองเมตรหลุมละสองเมตรห้าสิบหรือสองเมตรประมาณนี้แหละครับ ฝั่งนั้นก็สองเมตรห้าสิบประมาณนี้บ่ครับนะฝั่งนั้น นะครับ หนึ่งสองสามสี่กอครับได้กล้วยสี่กอ แล้วก็คันด้วยเสาสลิงครับด้วยเสาเหล็ก เสาเหล็กก็จะโตออกไปพูดนี้แล้วพูดนะยาวไปนะครับพูดนะเสาเหล็กข้ามออกไปเรื่อยๆนี่คือวิธีการจัดการกล้วยในอิสราเอลครับ อยู่นี่ต้องใส่ผ้าสแลมข้างบนครับเนื่องจากว่ามันล่มครับพี่น้อง ล่มจะทำให้ใบกล้วยเสียหายนะครับ กล้วยกับมักน้ำเขาก็ปลูกส่วนมากผู้ใด อิสราเอลนายจ้างใดปลูกกล้วยเพิ่นก็จะมีแหล่งน้ำครับใกล้ๆครับ พี่น้องจะเห็นเลยครับแต่ละต้นแต่ละหลุมแต่ละเงาจะมีสามต้นครับ พอมีสามต้นแล้วก็จะมีสามเครือนะครับอาทิตย์นี้ตัดเครือนี้อาทิตย์หน้าตัดเครือนั้นอาทิตย์นี้ตัดเครือนี้อย่างนี้นะครับจะเป็นไปแบบนั้นนะครับ ส่วนนอกแปลงที่ผมว่าบ่มีทางเข้าเนี่ยฟังพี่ครับพี่น้อง นี่ เพราะตอนนี้บ่ได้ใช้คายาบ่ได้ยังเลยครับเพราะมันแปลนแล้วพี่น้องแปลนแล้วตัดปีทิมไปแล้วนี่ปีล้นเต็มพื้นนี่ครับนี่ปีกล้วยล้นเต็มพื้นเลย ตัดปีหมดแล้วนี่ สีเหลืองครับ สีเหลืองลูกกะนี่ครับสีเหลืองนะครับยังหน่อยๆอยู่นะครับ เพิ่งสีดำครับ เพิ่งสีดำ สีดำจะเป็นยังไงพี่น้องเปิดเบิ่งน้ำกัน อ้าวสีดำกันสูสีกันแล้วครับบ่รู้ว่าเพิ่นสิตัดสีใดก่อนเนาะครับเฮาบ่ได้เฮ็ดงานแปลงน้ำเพิ่น โอ้นี่ครับต้นบักฮุ่ง อ๋อเพิ่นอาศัยน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อครับ ต้นมะละกอ ปลูกบักฮุ่งไหมครับผู้ใดเฮ็ดงานป่ากล้วยหรือป่าใดพี่น้องก็แล้วแต่ที่มีน้ำครับเพิ่นอยู่ในนี่ครับ เพิ่นจะปลูกต้นมะละกอที่มาจังซี่ครับนี่ไม่หัวแปลงท้ายแปลงสิ ฮะ โอ้ยหมดเลยบ่ครับนี่ครับนี่หนึ่งครับหนึ่งต้น เริ่มเป็นหมากแล้วครับต้นบักฮุ่งงามอย่างคักเลยได้ปุ๋ยกล้วย <laughs> นี่ครับมาฟังพี่ก็มีอีกแล้วครับนี่นั่นครับมาทางนี้เพิ่นตัดกำลังตัดอยู่ครับนั่น ตัดกล้วยอยู่ของไอ้ผมมันเดินอ้อมมากครับเพราะผมเขามามาในแปลงบ่ได้เพราะมันบ่มีทางเปิดครับ นี่ก็ต้นหนึงครับ โอ้โหมีดอกพริกแล้วครับ ดอกพริกเกิดดอกแล้ว บักฮุ่ง นี่ครับบักพริกต้นนี้เกิดหมากแล้ว เบื้องผลว่ามีอีกว่าต้นหนึงบักฮุ่ง อ๋อจะเป็นไว้เป็นเป็นหลุมมีที่ต้นบักฮุ่งหมดเลยหมดแปลงเลยคุณนะ นี่แหละครับพี่น้องผมพาเขามาเบิ้งนะครับ หลังจากคลิปก้อนนะครับหลายเดือนแล้วล่ะประมาณสามสี่เดือนขึ้นหลังผมละผมได้ลงไปแล้วว่า เพิ่นปลูกกล้วยนะครับพาเบิ้งตอนน้อยๆถึงเบิ้งฮอตเบี้ยน้อยนะครับเบิ้งฮอตเบี้ยน้อย เพิ่นจะไปแล้วทั้งพุ่น เบิ้งฮอตเบี้ยน้อยเบิ้งฮอตต้นน้อยๆอยู่ในเรือนเพาะชำแล้วก็มาเบิ้งการปลูกนี่แหละครับ บักยางงามเลยพี่น้องเบิ้งการปลูกนะครับ บ่ได้เบิ้งการปลูกทำไมครับมาเบิ้งตอนเพิ่นลงหลุมไปแล้วกล้วยกำลังงามครับกำลังติดใบเขียวใบหยังแล้ว นะครับ นี่แหละครับ เพิ่นตัดเพิ่นทำงานอยู่ได้พี่น้องเลยบ่ได้มีคนมาแนะนำหรือพาเดินทั่วในป่าครับกะ บรรยายตามความเข้าใจเด้อพี่น้องครับ เรื่องสีเรื่องเล็บบินเข้าใจว่าประมาณนั้นครับเพราะว่าเคย ถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นจะตัดตามสีครับแต่ว่าความหมายก็คือบ่รู้ว่าสีใดเป็นสีใดก่อนน่ะนะ เรียบร้อย นี่ครับอันนึงก็จะขึ้นไปพูดนี้แล้วพุ่นนะ พูนครับบักยางงามเลย นะครับ ดึงขึ้นไปดึงไว้มันจะล่มมาถนนบ่ครับนี่ดึงลงมาขึ้นไป แต่ละเคียพี่น้องเออพุ่นตกลงมาพี่มดเลยครับ ตกลงมาฟังถนนหมดเลยนะครับ นะครับก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องครับปลากล้วยงานปลากล้วยเพิ่นนะครับเฮ็ดกล้วยอยู่หมดปีครับเฮ็ดกล้วยอยู่หมดปีหลังจากตัดเสร็จก็ไปปลูกครับปลูกเสร็จก็ไปนั่นเรียบร้อยเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะลองเดินไปสู้พุ่นครับเลี้ยวไปไกลนาจะเป็นปลาอะโวคาโดครับ นะครับพุ่นนะสุดแปลงหมดครับ นะครับพุ่นนะเขียวพุ่น นะครับ ก็มีอย่างดีๆขึ้นเอาแหละครับพี่น้อง จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตของแรงงานไทยในอิสราเอลให้พี่น้องได้เบิ่งครับอันนี้ก็มื้อนี้ก็ว่างครับก็เลยมาทำคลิปบรรยากาศ การทำงานป่ากล้วยครับให้พี่น้องเบิ่งได้ครับผู้ทั้งบ้านนะครับผู้ที่เฮ็ดตามผู้ที่ ลงมือทำนะครับอันนี้ก็คงสิเป็นน้ำแล้วครับเนี่ยตาน้ำ น้ำก็จะเดินมากเลยครับคิดว่านั่นอู้หัวแปลงอยู่เลี้ยวเห็นอยู่ครับคุณ เดินพาใต้ดินมานี่ มาแยกนี่ไปซ้ายขวาตรงไปเลยครับเดี๋ยวสายขึ้นมาจากดินมาเลยครับแมนอยู่หรอครับสายขึ้นมาจากดินมาเลยนะครับ เอาพี่น้องครับจังไดค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บรรยากาศ ชีวิตความเป็นอยู่ในสิเหลียวประมาณนี้แหละครับพี่น้องจังไดค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ งามๆพี่น้องงามๆกล้วยกันเลยครับสะออนเพิ่น